สุปิยาสุใส วันนี้จะมาอ่านแบบฝึกหัดระดับที่ 8 ค่ะ เรื่องกิจกรรมรอเรือลอลิง
ช้าๆนะคะ
รับรอง ร้าวราน โรคเรื้อน ระราน โรงแรม รีบร้อน รูปร่าง รุ่งโรจน์ เรียบร้อย ร่อแร่ ราบรื่น เรี่ยไร เรือรบ ริเริ่ม เรื่องราว รอนแรม เร่าร้อน เรียบเรียง ร้อนรน รีลอ
เอาหายใจ1 นาที โอเครอลิงต่อ
ลิงลม ลนลาน โลเล ลาลับ ลับลวง ลุกลน ลวดลาย ลิงโลด เล้าโลม ลาดเลา ล้ำเลิศ ลิ้นลม ลึกลับ ละเลง ลื่นล้ม ละเลย ลักลอบ เลี่ยงแล้ว ไล่เลียง ลูกลิง
โอเค